นี่ครับฝากเป็นกำลังใจให้เจ้ออมด้วยนะครับเจ้ออมจะสู้ๆครับชิงหลิวครับ ชิงหลิวล้วนๆครับเนี่ย เจ้ออมจะใช้เหยื่อนิดนิดเดียว แต่ตาเบ็ดตาเบ็ดตัวเล็กใส่เหยื่อหน่อยเดียว ลงแป๊บเดียวแช่แป๊บเดียวก็หมดเหยื่อ คือปลาตอดทีเดียวถ้าไม่ติดก็คือหมดแล้วครับ นี่ตอดแล้วเนี่ย นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้วนี่ตอนนี้มา สวัสดีครับ วันนี้พี่ยงมาเจ้ออม มาตกปลาหมอครับผมชิงหลิว เจ้ออมใช้ชิงหลิววันเดียวครับ ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามเป็นกำลังใจพี่ยงกับเจ้ออมนะครับผม
เล็กน้อย
ตามครับนี่คลองปลาหมอครับ
ขึ้นบุบบับบุบบับเนี่ยนึง
ปลาหมอเยอะ
แต่ว่าน้ำไหลไหล
ใช้ชิงหลิว
ไหลเหรอ อืม
นะครับ ติดตามครับ ปลาหมอครับปลาหมออะไรไหนปลาหมอ
ปลาหมอนา
หมอนาครับ
เอิ้นไหมเอิ้นไอ้มิงเนี่ยไปเช็คมั่งสิ
นี่ครับ ย้ายมาคลองข้างๆครับเมื่อกี้เราอยู่ตรงนี้ครับตรง บ่อนี้ครับ บ่อนี้บ่อข้างหลังครับ บ่อข้างหลังนี้ แล้วก็เลย มันเงียบไปพักหนึ่งก็เลยย้ายมาฝั่งนี้คลองอันนี้ครับ คลองนาครับ ประมง หมอ ไหนนะใช่ว่าฝั่งซ้ายเลยมาซ้ายมือก็ได้นี่ไม่เห็น นี่เออมาฝั่งนี้ก็ได้นี่ ครับปลาหมอหรือว่าปลาเข็ง บ้านผมเรียกปลาเข็งครับ
เดือดก่อนมา
นะครับนะครับมาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้ว ฮะ
ยังวะ
หลุดเหรอ
อืมปลากระแยงบอกมัน
โอ้ยปลาหมอ หลุดครับหลุดหลุดหลุดเดี๋ยวบอกหลุด นี่หลุดนะครับ
เอาเข้าไปไหล
นะพี่น้อง โอ้ อืมนานแล้วครับ นี่ เพียนครับแต่เพียนเพียนเดี๋ยว
ได้ท่ามันดึงบ่
มาแล้วนี่ เพียนตะเพียน
กูว่าโตบ่ใหญ่ปะ ถ้ามีก็เอาวะ จับซุปไป
ทุนมาครับทุนทุนทุน มาแล้ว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 นี่ นี่
แน่นอนอ่ะ
นี่ หน้าต่อตาเลยครับ พี่ออมตะเพียนครับไซส์สวยๆ ไซส์ปลาส้ม แถว ปึ๊บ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 มาแล้วครับ ปลาอะไรครับ
ปลาหมอค่ะ
นี่ไหนล่ะไหนล่ะหมอครับนี่ หมอไซส์สวยๆครับ
แม่งบ่ปะเนี่ย
อ่า ดึงครับดึงดึงดึงมันจะดึงครับมันจะดึงดึงมาแล้วครับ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 
ช้างเหยียบค่ะ
ช้างเหยียบครับช้างเหยียบหันมาหน่อยเจ้าหันมาหน่อย นี่ทางนี้เลยทางนี้ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าเออนั่นแหละ แล้วมันจะเห็นชัดเพราะมันจะมีเงาถอนน้ำ แก้วแก้วแก้ว ช้างเหยียบ โดยชิงหลิวเจ้ออม เจ้ออมชิงหลิว เอ้ยโอ้โหตะเพียนครับนี่ตะเพียน ครับตะเพียน
ใส่งามๆเลยค่ะ
นี่หมุนหมุนติ้วติ้ว อ่าหมุนติ้วติ้ว ปึ๊บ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 ตะเพียนเลยนะครับ ตะเพียนนะครับตะเพียนไซส์งามๆครับไซส์ ไซส์ทอดไซส์ปลาส้ม นี่ครับตะเพียน มาทีๆเลยครับตอนนี้
กินยังเนี้ย
มาแล้ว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 นี่ช้างเหยียบครับช้างเหยียบนี่ช้างเหยียบไหนครับยอม ไหนยอมช้างเหยียบโชว์หน่อยโชว์หน่อยโอเค ช้างเหยียบครับ หนึ่งแต้ม
คือบ่พลาดพลาดรุด
หลุด หลุดครับเมื่อกี้หลุด ฟาวฟาว เยอะหมดเยอะหมดแล้ว ปึ๊บต้นจมหืมจมไปแล้วครับ จมครับแต่จมไม่ติด ปึ๊บมาแล้วเพียนเพียน
เออ
เพียนเพียนเพียนครับเพียน เพียนเล็กแต่เพียนเล็ก ไซส์ใหญ่ไปไหนหมด โตไม่ทันเนาะ มันโตไม่ทันครับ อันนี้ก็มีนะนะเขาเข้ามาตกกันเรื่อยครับนี่มีจะมีอาตั้งเบ็ดที่ตั้งเบ็ดทำราวตั้งเบ็ดไว้
ยังยัง
เยอะแยะครับรอบบ่อเลยครับ มีรอบบ่อเลย ฝั่งนู้นฝั่งนู้นก็มีฝั่งนู้น มีตรงนู้นก็มี
ยัง
นะครับ
หมดแล้วมั้ง
นะครับ แล้วมาแล้วมาแล้วเจ้ออมมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เพียนตะเพียน สวยครับไซส์สวย
ได้แต่ไซส์นี้ก็โอนะเนี่ย
สวยไปแล้ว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 อะไรเนี่ยยอมอะไรเลย นี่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 
ไซส์สวยๆค่ะ
ตะเพียนครับตะเพียน ตะเพียนตะเพียน ยอมยอมยอมไอ้ถ่ายทำนิ่งหน่อยดินี่ไงนี่โชว์เลย
มันจำแล้ว
เอาไม่เป็นไรเอาไป อ๋อ
เอาไป
เอาแล้วเอาแล้วอืออันนี้พลาดครับพลาดพลาดพลาด ไม่พลาดอืมปลาอะไรขึ้นตรงนั้นกลางน้ำครับตุ่น ขึ้นกลางน้ำเห็นไหมครับ โอ้ตัวใหญ่เลยขึ้นตรงนี้ ไม่รู้ว่าปลาอะไร ปลาใหญ่ก็มีครับแต่ไม่กินเบ็ดเลย ตรงหน้าดินนี่เงียบกิ๊บใครมาก็เงียบกิ๊บ
ยังยัง
ใครมาก็เงียบกิ๊บ นี่ชิงหลิวปลาเล็กกินข้างฝั่งครับ ชิงหลิวอย่างเดียวเลย แต่ถ้ามีตะกร้อตะกร้อตะข่ายครับตะกร้อตะข่ายจะได้อยู่ข่ายห้าเซน มาเนี่ย ตีลงไป ใกล้ๆฝั่งครับ เพราะตรงกลางน้ำจะลึกครับ
ยัง
มันเป็นบ่อลูกรัง ปลาไม่กินเบ็ด
หมดแล้วมั้ง
อะไรเนี่ย หลุดครับ ขึ้นมาบนฝั่งแล้วหลุด หลุดไปแล้วหลุดไปแล้ว นี่อะไรนี่อะไร ปลาหมอครับปลาหมอไซส์งามๆนะครับไซส์สวยปลาหมอใหญ่ นี่ครับอืม ไซส์สวยเลยครับ หมอนา นี่ ปลาหมอเข้ามาครับปลาหมอ โอเคครับ ต่อไป มาแล้วมาแล้วมาแล้วตะเพียนครับตะเพียน
น่าจะหมดแล้วมั้งยัง
พลาดแล้ว ไปแล้วเชื่อพลาดแล้ว
จบ ไม่นั่นหมดหรอก
อ๋อ พันอีกแล้วพันอีกแล้ว
ทำเวลาค่ะทำเวลาค่ำแล้ว ไม่อยากจะกลับเลยค่ะ สนใจน้องหน่อยพอ
อะไรแล้ว
หายไปว่า
ปึ๊บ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  ปึ๊บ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 ปลาหมอครับ
เอาหมออีกแล้วค่ะ
ไซส์สวยๆเลยครับปลาหมอ อืมเอา อ๋อไซส์งามๆไซส์งามๆ สวยงามตามท้องเรื่อง ตอนแล้วตอนแล้ว ตอนทุ่นทุ่นกระตุกแล้วตอนแล้วทุ่นกระตุกแล้ว
หมดละ
น่าจะหมดเหยื่อเหยื่อครับ เจ้าว่ามันใช้เหยื่อนิดนิดเดียว แต่ตาเบ็ดตาเบ็ดตัวเล็กใส่เหยื่อหน่อยเดียว ลงแป๊บเดียวแช่แป๊บเดียวก็หมดเหยื่อ คือปลาตอดทีเดียวถ้าไม่ติดก็คือหมดแล้วครับ นี่ตอดแล้วเนี่ย นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้วนี่ตอนนี้มา ตอนนี้มาจะจ่าเลยครับจะจ่าเลยนะนี่ นี่ครับ นี่มาแล้วโอเคปลาอะไรปลาอะไร ติดไม้ด้วยครับดึงลงไปติดตอครับ โอ้โหโอเคดึงไปติดตอ ตอนแล้วตอนแล้วตอนแล้วเห็นไหมครับนะเห็นไหมครับ ทุ่นขยับแล้วทุ่นขยับแล้ว แต่เหยื่อหมด ถ้าตอดเล่นๆอย่างเงี้ยหมด
นับเลย อัน
หมอครับหมอหมอ
หืม
ตกชิงหลิวครับเจ้ออม วันนี้ก็ ไม่ไม่นานครับ นี่ครับปลาหมอกับปลาตะเพียน ชิงหลิวครับ ผลงานของเจ้ออมชิงหลิวคัน ครับผม สำหรับวันนี้ก็น่าจะพอแค่นี้ครับคลิปชิงหลิวของเจ้ออม แล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เจ้ออมด้วยนะครับผม ช่องพี่ยมกับเจ้ออมครับเจ้ออมยกขึ้นหน่อยดิยกขึ้นหน่อยดิ ยกดีๆไม่ให้อย่าให้บังหน้าดิ อ่ายกดีๆนี่ครับฝาก เป็นกำลังใจให้เจ้ออมด้วยนะครับเจ้ออมจะสู้ๆครับชิงหลิวครับ ชิงหลิวล้วนๆครับเนี่ย สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับผม สวัสดีครับ นี่ครับ